จะบอกอะไรให้นะครับปิดทีวีก่อนเสียงดังคนดังต้องชนะเสมอครับถ้าคนไม่ดังอ่ะก็ไม่มีสิทธิ์ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าเป็นคนดังอ่ะผู้หญิงผู้ชายเข้าหามาแล้วเกย์กระเทยเข้าหามาเลยครับ
เอียงวะ เอียงวะ อย่าหาทำ เอียงวะ
ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ขอแต่งงานไม่กี่วันได้เลยครับมาบอกไว้ก่อนบอกไว้เลยคนดังอ่ะย่อมมี สิทธิมากเสมอมีอำนาจมากกว่าเสมอนะครับคนดังอ่ะคนมีชื่อเสียงอ่ะคนไม่ดังอ่ะต้องทนทุกข์ทรมานหาเช้ากินค่ำต้องทำงานประจำข้าราชการอะไรเงี้ยแบบทำงานแบบ ไม่มีทางจะรวยได้อ่ะต้องหากินแบบโกงเขาแบบอะไรนะแบบ ยังไงอ่ะ แบบข้าราชบรรหลวงนั้นอะไรแบบกินโกงกินเขานั้นแบบนั้นถึงจะรวยครับคนแบบนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ได้เป็นยูทูบเบอร์ดังหรอกแต่คนที่ดังแล้วอ่ะอย่างเช่นคิวเซลป้ามีแต่คนเข้าหาครับแต่คนไม่ดังอ่ะทำไมไม่มีสิทธิ์อ่ะ ขนาดผมไปดูคลิปนั้นนะคนที่ไหนอ่ะคนที่ อยู่ที่ไหนนะ อุเบกิสถานอะไรปากีสถานมันเป็นนักร้องอ่ะเขาไม่มีใครรู้ใช่ไหมตอนผู้หญิงคนนึงก็เดินออกมาจากโรงแรมแล้วผู้ชายนั้นก็ขอแต่งงาน พอสักพักหนึ่งผู้หญิงเดินไปอบไปเห็นป้ายเห็นหน้าตาเหมือนคนนี้เลยที่ขอแต่งงานอ่ะอยู่ข้างๆเขาอยู่เขาหนีมาเดินมาแล้วนะครับแล้วก็อยู่ตรงอีกไกลประมาณเมตร2 เมตรนะ3-4-5 เมตรได้เขาเห็นในป้ายว่าเอ้ยคนนี้เป็นนักร้องวงนี้นี่หว่าเขาขอหันมาขอคืนดีเลยครับจะบอกให้เพราะดังไงครับดังมันมีสิทธิ์ได้นะครับผู้หญิงอ่ะมันจะเห็นแต่เงินเห็นแต่ของมีค่าเห็นแต่ของแบบ ของที่มันมีชื่อเสียงของมันปลอมนะครับตายไปมันเอาไปไม่ได้ครับ แต่คนไทยไม่ใช่อย่างนั้นคนไทยเป็นคนใจดีครับคนไทยทุกคนเป็นคนใจดีแต่บางคนก็แบบเห็นแก่เงินครับแหมอยากได้อะไรก็ไม่รู้แหม ต้องให้เขามาปฏิบัติผู้หญิงบางคนก็ไม่หาเงิน เลี้ยงข้าวเองไม่เลี้ยงข้าวผู้ชายบ้างมีแต่ผู้ชายเลี้ยงอยู่คนเดียวอย่างนั้นเลยครับ ทำไมมึงมีตีนมีเท้าไม่ทำงานหาเลี้ยงผัวมึงวะผัวก็ทำงานหาเลี้ยงมึงอยู่แหมเฮีย แล้วมึงจะคิดยังไงวะคิดว่าตัวเองอยู่เป็นง่อยเป็นเปี้ยอะไรเสียขาหรือว่าต้องให้ผู้ชายเลี้ยงอย่างเดียวแหม มึงไม่เลี้ยงผู้ชายบ้างว่ามึงมีตีนถ้ามึงพิการสักอย่างไม่เป็นไรหรอกคนดังเขายัง เอาแจกเงินเลยผมถ้าผมมีเงินผมแจกเงินทำทานทำบุญนะครับผมทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับบุญนะครับวันนี้ผมเพิ่งไปเอาหนังสือไปแจกคนผมทำบุญไป50 บาทแล้วก็เอาหนังสือ6 เล่มอ่ะไปแจก3 เล่มแล้วก็อีก2-3 เล่มผมเก็บไว้เองครับ2 รอบอยู่2 รอบอยู่ผมไปทำบุญผมทำไปครั้งแรกทำไป30ครั้งที่2ทำไป50เป็น80นะครับได้หนังสือมาแล้วก็เอาไปแจกคนในน้ำน้อยครับ ผมทำบุญตลอดนะครับผมทำแต่ทานบารมีครับทำภาวนาก็มีบ้างนะครับแล้วก็ ศีลผมก็รักษาบ้างไม่รักษาบ้างแต่คำที่หลุดๆพูดไม่เพราะอาจจะมีบ้างนะครับ คนดังอ่ะ ใครมันก็อยากเข้าหาใช่ป่ะแต่คนไม่ดังเลย อยู่ตายชากตายซากตายเย็นอย่างนั้นแหละแหมไม่มีทางจะให้ใครมาสนใจได้ครับ คนก็ไม่ทักไม่หาไม่มีการเข้าหาเลย น้อยใจไหมครับทุกคนที่ไม่ดังอ่ะอยากดังไหมครับ ของคลิปนี้ครับต้องดูโลกธรรมแปดนะคนเรามีสรรเสริญนินทาทุกข์ปนสุขทั้งนั้นเลยครับ คนดังอ่ะย่อมชนะอยู่แล้ว มันมีชื่อเสียงมันมีอำนาจไงแต่คนไทยบางคนเขาใจดีกับคนดังแล้วคนดีคนไม่ดังเลย ลองให้คนขอทานไปขอคนทัก20-30 บาทเขาจะให้ไหมไม่ใช่พ่อแม่เราเขาไม่ให้หรอกครับไม่ใช่ปู่ย่าเราเขาไม่ให้หรอกครับถ้าเป็นปู่ย่าเป็นญาติพี่น้องเขาให้อยู่แล้วตังอ่ะแต่ถ้าเป็นคนอื่นนะเขาไล่ตะเพิดเลยครับขอมาม่าขอข้าวเซเว่นเขายังดูถูกแล้วคนไม่มีตังอ่ะคนจนอ่ะคนเลือกคนแบบขอทานอ่ะมันไม่เท่าเทียมกันครับสังคมไม่เท่าเทียมเห็นคนอินฟลูเอนเซอร์ดังแล้วสนใจมากกว่าคนน่าสนใจถ้าเขาทำคลิปดีมีธรรมะมีจิตใจที่เป็นทานมีบารมีนะนั่นน่ะน่าติดตามนะแต่คนที่แอบ fake แบบแอบ fake แอบไม่ชอบคนนู้นคนนี้แอบ อิจฉาคนนู้นคนนี้คนดังไม่อิจฉาคนอื่นมันไม่ดังถาวรนะ อีกหน่อยมันก็มีเรื่องดราม่าขึ้นมา จะบอกให้ครับว่าผมไม่ใช่คนอย่างนั้นผมเป็นคนใจบุญสุนทานเป็นคนชอบทำบุญถ้าผมดังนะผมจะสัญญาเลยผมจะทำบุญลงทานหนึ่งโรงทานนะแล้วก็ แต่ละเดือนขอหนึ่งโรงทานนะครับขอให้ไปติดตามผมนะครับ ถ้าผมดังแล้วผมไม่ลืมตัวอยู่แล้วครับไม่เหมือนใครบางคนหรอกที่ดังแล้วลืมตัวอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะบางคนแต่อย่างคิวเทนะผมขอยกย่องนะเพราะเขาเคยดังแล้วเขาลืมตัวแล้วเขากลับมาสนใจธรรมะแห่งพระพุทธเจ้าคือพุทธวจนะแล้วเขามีธรรมะมาผมเขาเลยไปเข้าหาธรรมะแล้วก็ ทำทานตรงนี้ผมชื่นชมนะผมชื่นชมคิวเทโอป้าครับก็ชื่นชมนะครับเป็นคนดังที่ดีจริงๆครับแล้วก็อย่างสไปซ์พีดีผมอยากเป็นเหมือนสไปซ์พีดีครับดังมี15 ล้าน15 ล้าน sub 16 ล้าน sub 17 ล้าน sub อะไรเงี้ย คนดังอ่ะมันมีเรื่องราวอยู่เรื่องนึงที่ผมดูใน TikTok อ่ะ ดูในไม่ได้ดูใน TikTok เลยในเฟซอ่ะ Facebook อ่ะ Facebook List อ่ะ Facebook เฉยๆไม่ใช่ Facebook List นั่นแหละ คนดังที่ เป็นนักร้องใช่ไหม ตอนแรกผู้หญิงออกจากโรงแรมก่อนแล้วผู้ชายนั้นขอคนที่เป็นนักร้องอ่ะไอ้ผู้หญิงคนนั้นยังไม่รู้จักใช่ไหม แล้วพอผู้หญิงนั้นเห็นแล้วก็ผู้ชายนั้นก็เอา ของกำนัลให้คืออะไรนะ คือ กล่องใส่ แหวนให้จะขอแต่งงานผู้หญิงนั้นเดินหนีไม่สนใจเบะหน้าแล้วก็เบะหน้าชิ่งไปเลยแล้วก็เดินไปอีกสักพักมันไปเจอป้ายเห็นคนนั้นน่ะที่ขอแต่งงานเขาอ่ะเป็นคนในรูปนั้นน่ะ คนในรูปนั้นคือคนที่เป็นนักร้องชื่อดังนะครับ คนนั้นน่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะก็เลยแบบชอบขึ้นมาก็เลยหันมาขอแต่งงานเลยแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ไม่มีสิทธิ์แล้วเพราะผู้ชายนั้นเขา ไม่ใช่ดิผู้หญิงคนนั้นก็หันมาใช่ไหม แล้วผู้ชายนั้นก็เบะหน้าผู้ชายนั้นก็ทำหน้าไม่พอใจแล้วไม่เอาอีกเลยบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมึงเห็นกูเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อเสียงพอมึงเห็นกูในรูปมีป้ายรูปคนดังอ่ะมึงกลับมาหาขอกูแต่งงานเหมือนเดิมเลย อะไรนี่ ชื่อเสียงมันสำคัญเหรอครับคนเราถ้ามีตัง พอๆกันหรือมีตังค์มากกว่ากันเท่าไหนเท่าไหนเท่านั้นเดี๋ยวเป็นคนรวยหรือไม่รวยหรือคนจนนะ ก็ต้องเห็นค่าเขาต้องขออาจจะคิดดูว่าเขาเป็นคนดีไหมขอแต่งงานเราเราจะขอแต่งงานเขาเราจะ ตอบรับไหมเราจะยินดีไหมเราจะ ชอบไหมเราจะยินดีไหมน่ะแบบตกลงไหมอ่ะตกลงไหมอ่ะพูดแต่สุดท้ายผู้ชายนั้นก็ไม่ตกลงกับผู้หญิงนั้นผู้หญิงนั้นก็หันมาเห็นมาขอแต่งงานคืนดีผู้ชายคนนั้นผู้ชายนั้นก็รู้เลยว่าไอ้นี่มันขอชื่อเสียงมันอยากได้ชื่อเสียงมันอยากมีคนรวยมาขอแต่งงานนี่หว่า แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เลยอดเลยครับผู้ชายนั้นก็เลยแบบไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหันหน้ามาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเนี่ยแหละ